คลิปนี้มาส่องอันดับโลกของสาวไทยส่องคะแนนอันดับโลกหรือว่า World Ranking ของสาวไทยก่อนแข่งกับเจ้าภาพงานหนักงานหินเจ้าภาพโปแลนด์ในวันนี้และแอดจะมาบอกสถิตินำสถิติมาให้ทุกคนดูคร่าวๆด้วยว่า3นัดแรกเนี่ยสาวไทยผู้ที่ทำสกอร์สูงสุดเป็นตำแหน่งอะไรและเกมค่อยๆปรับมาเป็นตำแหน่งอะไรและคะแนนไหลมาฟังไปกันเร็วๆเลยการแข่งขันโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่16กันยาถึง24กันยานะนักกีฬาทุกทีมเนี่ยของทั่วโลกที่มีรายชื่อเข้าแข่งขันจะแข่งทั้งหมด7แมตช์เท่าๆกันตอนนี้แข่งไปแล้ว3แมตช์การแข่งขันนะคะสาวไทยนัดแรกเจอเยอรมนีเราเสียแต้มให้เขาไป0-3 เซตรวดเลยหลังจากแพ้ปุ๊บคะแนนเราถูกหักไปกว่า 8.18 เยอะมากๆตอนแรก FIVB ทำผิดนะหักเราไปแค่5พอทำถูกปุ๊บ หักหนักกว่าเดิมทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยนัดที่2ไทยเจอกับสหรัฐอเมริกาทีมยักษ์ใหญ่ อันดับที่2ของโลกเลยนะถือว่าหนักที่สุดแล้วที่ไทยเจอไทยก็แพ้ให้สหรัฐไป3เซตรวดคะแนนเราถูกหักไป 2.33 ค่ะและเมื่อวานนี้เราเจอกับทีมระดับต้นๆเหมือนกันอย่างอิตาลีโอ้โหแข่งกันแบบมันมากๆสูสีมากๆเดี๋ยวมาดูสถิติกันทุกคนน่าทึ่งเราแพ้ให้อิตาลีนะ1-3 เซตคะแนนถูกหักไปเพียง 0.4 เท่านั้นนะคะเพราะเราได้เซตคือคะแนนตรงนี้หลายๆคนอาจจะเห็นนะว่าเฮ้ยทำไมเราแข่งกับสหรัฐอะซึ่งเป็นทีมอันดับ2ของโลกแต่ทำไมเราถูกหัก 2.33 เนี่ยและทำไมเราแข่งกับอิตาลีเป็นทีมอันดับ5ของโลกแต่ทำไมเราถูกหักแค่ 0.4 ทั้งที่อิตาลีอันดับต่ำกว่าแต่เราได้เซตเขาทุกคนลองเราได้เซตสหรัฐสัก1เซตสิคะแนนก็จะถูกหักลบน้อยกว่านี้อีกคือการคิดคะแนนการคำนวณคะแนนของ FIVB ในปีนี้เปลี่ยนไปนะคะโหคือทุกปีเนี่ยเปลี่ยนหลายอย่างเลยไม่รู้ว่าไทยจะได้เปรียบตอนไหนนะ <laughs> รอดูเลยปีหน้าจะได้เปรียบในเรื่องไหนการเปลี่ยนอะไรของ FIVB จะเข้าข้างไทยบ้างไหมรอดูกันต่อไปมาดูสถิติกันทุกคนนัดแรกที่ไทยเจอเยอรมนีนะ เราใช้ผู้เล่นหัวเสา กับบีหลังเนี่ยชัชชุอรโมกศรีบีพิมพิชญา ก๊กรัมย์และอัจฉราพร คงยศคือหัวเสาทั้งหลายแหล่เลยเราเล่นเวนั้นตลอด middle block แนนทัดดาว นึกแจ้งและเตยทยาบำรุงสุขได้แค่3คะแนน4คะแนนเท่านั้น เราก็เลยแพ้ให้กับเยอรมนีไป3เซตรวดอ่ะเห็นแล้วใช่ไหมว่าเยอรมนีเนี่ยเราเล่นหัวเสากับเขาหมดพอมานัดต่อไปนัดกับสหรัฐอเมริกา หัวเสาเราก็ยังเล่นเป็นหลักชัชชุอรโมกศรีก็ได้บอลหลักอยู่นะคะ อัจฉราพร คงยศก็ได้คะแนนหลักอยู่ middle block คะแนนเราขยับขึ้นทัดดาว นึกแจ้งทำสกอร์ไปถึง4หัตถยาทำไปถึง4นะคะคือขยับขึ้นเรื่อยๆ และนัดเมื่อวานที่เราเจอกับอิตาลี เห็นชัดเลยว่าโค้ชด่วนเปลี่ยนรูปแบบเกมและเอาผู้เล่นไปแทนเลย วิภาวีเป็นคนทำสกอร์สูงสุดในแมตช์ที่เจอกับสหรัฐยังอยู่ในตำแหน่งหัวเสาอยู่13คะแนนแต่2อันดับต่อมาคือ middle block ของเราค่ะทัดดาว นึกแจ้งและหัตถยาบำรุงสุขทำสกอร์เท่ากัน12คะแนนแทบจะเท่ากับผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดอะ และหัวเสาของเราตกไปอยู่ในอันดับท้ายก็คือชัชชุอรโมกศรีอัจฉราพร คงยศและบีพิมพิชญา ก๊กรัมย์ตกไปอยู่ท้ายเลยเพราะโค้ชด่วนเน้นใช้ middle block ที่จริงนะโค้ชด่วนเน้นใช้ middle block เต็งๆเลยด้วยซ้ำสำหรับนัดอิตาลีอ่ะแต่บางทีบอลเร็วเราก็อาจจะไม่ได้ทุกลูกก็แบ่งคะแนนมาให้วิภาวีบ้างแล้วก็แบ่งคะแนนมาให้อัจฉราพรกับชัชชุอรบ้างดังนั้นเห็นได้ชัดเลยว่า เกมที่เราได้เซตมาจากอิตาลีเนี่ย บอลเร็ว ทำแต้มได้ เยอะเลยจริงๆเล่นกับตัวผู้เล่นสูงใหญ่แบบนี้พอมันไปอยู่หัวเสายังไงก็ยาก เล่นกับผู้เล่นสูงใหญ่อย่างเยอรมนีหรือสหรัฐเราไป เล่นแต่หัวเสาทุกคนเห็นไหมคะแนนไปให้ชัชชุอรโมกศรีกับอัจฉราพร คงยศมากที่สุดแต่เขาบล็อกได้ไง มันก็เลยเป็นฝ่ายเขาที่เขาได้คะแนนแต่พอมาเล่นกับอิตาลีถึงแม้ว่าเราจะแพ้เขาก็จริงแต่เราได้เซตมา1เซตและสถิติเราออกมาคือ middle block เป็นตัวที่ทำคะแนนเยอะวันนี้เราจะเจอกับเจ้าภาพโปแลนด์ความกดดันน่าจะถาโถมมากเป็นพิเศษเลยนะคะทั้งตัวผู้เล่นเองที่เราเจอเขามาโดยตลอดทางโค้ชด่วนก็ได้ บอกแล้วนะว่าเป็นงานหนักงานยากจริงๆในสถิติที่เราเจอเขามาโดยตลอดนะคะรวมไปถึงวันนี้กองเชียร์ของเจ้าภาพสนามด้วยก็น่าจะกดดันเราแล้วก็ทำลายสมาธิเราไม่มากก็น้อยเลยนะคะในวันนี้เกมกีฬาที่จริงอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะถ้าทุกคนดูนะเกาหลีใต้ได้เซตจากโปแลนด์ไป1เซตได้เซตจากเยอรมนีไป2เซตเลยนะ ถ้าถามว่าสาวไทยสามารถทำได้ไหมได้เซตโปแลนด์ได้ไหมถ้ามองตามสถิติมองตามอันดับโลกมองตามฝีมือนะก็ทำได้นะอยู่ที่วันนี้สภาพร่างกายของเราสภาพจิตใจของเราจะเป็นอย่างไรเมื่อวานเราก็เจองานหนักวันนี้เราเจองานหนักกว่าอีกหนักทั้งฝีมือผู้เล่นหนักทั้งสภาพจิตใจที่เราจะต้องเจอในสนามนะคะที่แข่งกับเจ้าภาพกองเชียร์เจ้าภาพโปแลนด์ทุกคนก็รู้อยู่แล้วรวมไปถึงวันนี้โค้ชลาวาเรนี่ก็ถือว่าเป็นโค้ชที่ ระดับต้นๆของโลกเลยนะเวลานี้นะคะ สามารถทำให้สาวโปแลนด์เนี่ยไต่อันดับ World Ranking อันดับโลกขึ้นมาได้ไวขนาดนี้ในเวลาเพียง 2 ปีเท่านั้น ถือว่าน่ากลัวต้องรอดูว่าโค้ชลาวารินีจะสั่งจับผู้เล่นคนไหนของไทย จะเสิร์ฟตัดเกมรุกผู้เล่นคนไหนของไทย โอ้โห ก็ถือว่าหนักมากๆ และที่สำคัญถ้าเราเห็นการแก้เกมของโค้ชลาวารินีนะ ในทุกครั้งที่โปแลนด์แข่งอะโค้ชเขาจะพูดบอกจุดทุกอย่างเลยนะ คือเขาจะพูดละเอียดมากเลยนะ สมมุติบิ่มชัชชุอรโมกศรีเสิร์ฟไปตัดเกมรุกของแบบอะสติเซียสหรือว่าใครก็ตามแต่ เขาก็จะบอกว่า เอ้ย บอลของชัชชุอรจะมาแบบนี้นะ คุณอย่ารับแบบนี้ ให้คุณทำมือแบบนี้ถึงจะรับบอลชัชชุอรที่มาแนวนี้ได้ แบบนี้เลยนะ คือสถิติเขาเป๊ะ และเมื่อวานนะ โค้ชลาวารินีรวมถึงสตาฟโค้ชของโปแลนด์เนี่ย มาดูเราแข่งกับอิตาลีด้วย มาดูระหว่างเกมการแข่งขันที่ไทยเจอกับอิตาลีเลย ดังนั้น เนี่ยแหละ เขาน่าจะทำการบ้านมากจริงๆ เพราะอย่างที่แอดบอก ทีมระดับต้นๆแบบนี้เขากดดันนะ เพราะว่าเขาอยู่หัวตารางและอันดับโลกก็สูง คงจะไม่อยากแพ้ทีมที่อันดับโลกต่ำกว่า หรือแม้แต่แพ้ทีมที่อันดับใน standing อะในอันดับของกลุ่ม C นะเวลาเนี้ยเขาก็ไม่อยากแพ้ให้ไทย เขาก็เหมือนจะกดดันมากกว่าเราด้วยซ้ำแถมถ้าคิดในแง่หนึ่งเขาแข่งในเจ้าสนามเขาเป็นเจ้าภาพใช่ไหมเขาก็กดดันกองเชียร์เขาเองด้วยซ้ำเพราะเขาอยากทำให้ดีที่สุดแบบอยากจะชนะให้ได้มากที่สุด ก็รอดูค่ะ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่อยากให้ล้างตาล้างแค้นสักนัดตั้งแต่ VNL แล้ว อยากให้ล้างตาโปแลนด์ให้ได้สักทีจริงๆ ไม่อยากเห็นพวกเขาวาก อยากเห็นเราวากใส่เขาโอ้โห พวกเขาวากนี่ รอดูค่ะ สนุกแน่นอนห้ามพลาดเลยนะวันนี้ เวลาแข่งอาจจะดึกหน่อยนะคะ เราจะเจอกับโปแลนด์วันนี้พุธที่ 20 กันยายน 2516 แข่งเวลา 22:30 น.นะคะทุกคนหรือว่า 4 ทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint กดเลข 23 เหมือนเดิมนะคะ ใครไม่ดูทีวี สามารถโหลดแอปพลิเคชัน AIS Play ในมือถือได้เลยทุกเครือข่ายดูได้เหมือนกันนะคะ ภาพชัดเสียงชัด เป๊ะ ทุกคนคิดว่ายังไงเรามีสิทธิ์จะได้เซตโปแลนด์ไหมแล้วก็วันนี้เราควรจะเล่นบอลเร็วแบบเดิมไหมแบบที่เราเล่นกับอิตาลีเมื่อวานนี้ เราได้เซตอิตาลีมาแล้ว คนที่ทำสกอร์มากก็คือ middle block กันนะคะ ที่แบบอันดับ 2 อันดับ 3 คือ middle block เลยก็ถือว่าเกมพลิกไปเหมือนกันนะสำหรับสาวไทย ห้ามพลาดนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยศึกโอลิมปิกรอบคัดเลือกนะคะ วันนี้เจอเจ้าภาพโปแลนด์งานหนักงานหิน 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint กด 23 ค่ะ